สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับวันนี้ช่องโตหลงกรุง กับรายการเปิดกรุแบงก์เก่าเหรียญเก่า มาสะกิดท่านผู้ชมอีกแล้วครับว่าใครมีเหรียญนี้ให้รีบเก็บ ใครยังไม่มีให้รีบหากันเลยนะครับ ตาไวๆรับเงินทอนมาเจอให้รีบเก็บทันทีครับ นั่นก็คือ เหรียญห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ หลังเหรียญเป็นเรือสุพรรณหงส์ครับ เอาละครับ ก็มาดูรายละเอียดก่อนแล้วกันนะครับว่า เหรียญที่ผมจะนำมาพูดคุยสะกิดให้ท่านผู้ชมให้เก็บสะสม มีรายละเอียดเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ เหรียญนี้จะเป็นวาระห้ารอบครับในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ด้านขอบเหรียญก็จะเป็นทรงเรียบนะครับ เป็นเหรียญสอดไส้ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ มีปีพศพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับนะ เหรียญนี้จริงๆแล้วผลิตออกมาน้อยมากเลยนะครับ ช่วงนั้น หนึ่งล้านห้าแสนเหรียญแค่นั้นเองนะครับ เพราะนี่คือเหรียญเก่าหายากน่าสะสมเพื่อเป็นสิริมงคลหรือไว้ดูเล่นก็ได้ครับ ใครมีแบบพิเศษหายากก็จะมีราคาเป็นแสน ก็ขายได้เช่นกันครับถ้าจะทำเป็นเชิงพาณิชย์ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสะกิดท่านผู้ชมว่าเหรียญแบบไหนที่เขามีรับซื้อเป็นแสนแต่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับ แค่มาสะกิด บอกข่าวให้ท่านผู้ชมได้รับทราบแค่นั้นเองนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทีนี้ก็จะมาถึงเหรียญที่ผมกล่าวไปข้างต้นนะครับว่า ราคาที่เป็นแสนนั้นเป็นยังไงนะครับอ่านี่ผมขอยืมภาพของร้านปาหนันมาแล้วกันนะครับนะเป็นเหรียญพศปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ นั่นก็คือถ้าใครมี ทางร้าน รับซื้อถึง หนึ่งแสน บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านการใช้มาเลย หรือเป็นเหรียญเขาเรียกว่า ยู เอ็น ซี นะครับ นั่นคือราคาถึง สามแสน เลยทีเดียวนะครับ ใครมีกันบ้างครับ รีบไปค้นหาแคะกระปุกกันดูเลยนะครับ เอาละครับ ถ้าใครมีเหรียญที่ผมแจ้งไปนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ เม้นมาถามเบอร์ได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกเบอร์ร้านไปนะครับ ร้านใหญ่ๆนะครับ มีร้านแบงค์เข็มเพชรกับร้านปานันนะครับนะผมพอจะมีเบอร์เพราะเห็นเขารับซื้ออยู่บ่อยๆนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างสูงนะครับที่เสียสละเวลามารับชมรอบหน้ามีเหรียญอะไรดีๆมีมงคลจะมาสะกิดท่านผู้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ